Science show ของโรงเรียนตาคลีประชาสรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอกพิพัฒน์เอกสุภาพันธ์โฟกครับ
พิชชาปัตนาพิซซ่าค่ะ
เปียพัฒน์ขันแก้วแพรวค่ะ
พวกเรามาจากโรงเรียนตาคีประชาสรรค์
โรงเรียนตาคีประชาสรรค์อำเภอตาคลี
จังหวัดนครสวรรค์
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษา
เขต 42 เราจะพาทุกท่านมาพบกับ
42 และในวันนี้
สีสันแห่งเคมี
Colorful of Chemist
เราจะมาแสดงแฟชั่นโชว์
เฮ้ย Music Show
เฮ้ย Science show
เฮ้ย
ถูกแล้ว
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงท้องร้อง
ร้องทำไมอ่ะ
หิวนะสิไม่ได้กินอะไรมาเลย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะทำให้อาหารให้แพลวกินเอง
ใช่แล้วเพราะพวกเราคือ Junior Master Chef
งั้นก็ทำเลยหิวแล้วหิวแล้ว
ช้าก่อนหลักการทำอาหารไม่ได้อยู่ที่ความอร่อยแต่เพียงอย่างเดียว
แต่อยู่ที่ความสะอาดด้วยนะ
พวกเราต้อง
ล้างมือก่อนยังไงล่ะ
เดี๋ยวสบู่ก้อนแค่นี้จะล้างมือของเราสามคนและท่านผู้ชมได้หมดเหรอ
ไม่ต้องวนไปเพราะเราจะทำให้สบู่คืนชีพ
ฮะสบู่คืนชีพ
หรือที่เรียกว่า
Soap Resurrection
อุปกรณ์ก็มีแค่สบู่
กับไมโครเวฟ
สบู่กับไมโครเวฟ
ท่านผู้ชมสงสัยไหมนะครับว่าถ้านำสบู่ไปใส่ในไมโครเวฟจะเกิดอะไรขึ้น
สงสัยไหมคะ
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 เราว่านะสบู่จะไหม้กลายเป็นก้อนน้ำปิ่ปีแน่เลย
แต่เราว่าสบู่จะถูกจู่โจมด้วยพลังงานของไมโครเวฟจนระเบิดออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่สบู่จะถูกหลอมละลายหายไปต่างหาก
ถ้าคุณสงสัยวิทยาศาสตร์จะพาไปพิสูจน์ แต่ก่อนอื่นเราขออาสาสมัครหนึ่งท่านมาร่วมสนุกกันเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้ว
นี่อะไรคะ
นะครับวันนี้นะครับเราจะให้แชมป์นำสบู่ใส่ในไมโครเวฟนะครับ
ลองสังเกตดูดีๆนะคะว่าถ้าเกิดเราเอาสบู่เข้าไปในไมโครเวฟแล้วพอเอาออกมาจะเกิดอะไรขึ้น
นะครับลองสังเกตดูนะครับ เริ่มเกิดการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
โอ้โห เหมือนวิปครีมเลย
ไหนลองให้อาสาสมัครเราล้างมือดูสิ ล้างไปเลยนะคะ
ระวังร้อนนะคะ โอ้โห สะอาดเอี่ยมไปเลย
ขอเสียงปรบมือให้อาสาสมัครของเราด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
ทีนี้เราก็มีสบู่เพียงพอสำหรับทุกท่านแล้วสินะ
ช้าก่อนช้าก่อนท่านผู้ชมคงอยากจะรู้แล้วสินะคะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
เมื่อเรานำสบู่ไปใส่ในไมโครเวฟ
คลื่นของไมโครเวฟจะทำให้โมเลกุลของน้ำที่อยู่ในสบู่เกิดการสั่นสะเทือนจนกลายเป็นพลังงานความร้อน
เมื่อมีความร้อนอากาศข้างในก็จะขยายตัวสบู่จึงพองขึ้นอย่างที่เราเห็นยังไงล่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องกดไลค์
หลักการนี้เป็นหลักการเดียวกับที่ทุกท่านนำอาหารมาอุ่นให้ร้อนในไมโครเวฟนะคะ
นอกจากนี้ถ้าทางบ้านของท่านผู้ชมมีเศษสบู่เหลือเยอะแล้วก็อาจนำมารวมกันและนำเข้าไมโครเวฟก็ได้นะคะ
ท่านก็จะได้สบู่แฟนซีก้อนใหม่ที่ได้จากเศษสบู่ที่เหลืออยู่ยังไงล่ะ
โอ้โหดูความรู้เพิ่มเยอะเลย
ใช่แล้วเพราะพวกเราคือนักคิดตัวนี้พอพิชิตนวัตกรรมใหม่ เอาล่ะในเมื่อเราล้างมือกันสะอาดแล้วเรามาเริ่มทำอาหารกันเลย
ใช่แล้ววันนี้เราจะทำผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ก่อนอื่นจะต้องจุดไฟ
จุดไฟโดยใช้ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
กับน้ำยาล้างแผล
ผักบุ้งกับน้ำยาล้างแผล
วิธีการแค่นำผักบุ้งมาสับสับสับ
แล้วก็นำน้ำยาล้างแผลหรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เทลงไป
จากนั้นก็นำไม้เชื้อเพลิงใส่ลงไป
ท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับไม้เชื้อเพลิงนี้สงสัยไหมครับ
สงสัยไหมคะ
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 เราว่านะไม้เชื้อเพลิงจะทำสองท่อน
แต่เราว่าไม้เชื้อเพลิงจะเกิดการเปลี่ยนสีมากกว่า
ใช่ซะที่ไหนล่ะไม้เชื้อเพลิงจะเกิดการลุกไหม้ขึ้นมาอีกครั้งต่างหาก
ถ้าคุณสงสัยวิทยาศาสตร์จะพาไปพิสูจน์
แต่ก่อนอื่นเราขออาสาสมัครหนึ่งท่านขึ้นมาร่วมทดลองกับเราเลย
มาแล้วมาแล้ว
ชื่ออะไรคะ
รอสักครู่นะคะ ค่ะ วันนี้เราจะให้ขอโทษนะคะชื่ออะไรนะคะ วันนี้เราจะให้เกณนะคะ ทดลอง นำไม้เชื้อเพลิงใส่ลงไปในหลอดทดลองใบนี้นะคะ สักครู่ค่ะ
อย่าให้โดนเนื้อสัตว์นะครับ
ไม่ต้องโดนเนื้อสัตว์นะคะ แค่พอประมาณ โอ้โหไฟติดจริงๆด้วย ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าแค่ผักบุ้งกับน้ำยาล้างแผลจะทำให้ไฟติดได้ด้วย
ขอเสียงปรบมือให้อาสาสมัครของเราด้วยค่ะ
นี่ค่ะของที่ระลึกค่ะ
โอ้โห สนุกจังเลย ขอลองอีกทีสิ
สักครู่นะคะ
เดี๋ยว
ดูนะคะ
อ้าวไฟดับ
ทำไมไหนไหนลองใหม่สิ
ดูขึ้นที่เร็วเพราะแจ้งมาว่ามีรถขายน้ำ หน้าตึก วิทย์หนึ่งนะ
ขออภัยค่ะ อ้าวทำไมอันนี้ไฟติด
แต่นี่ไฟดับ
ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจไปเพราะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ การที่ไฟติดในกระบอกใบแรกนั้นก็เพราะ
ธาตุแมกนีเซียมที่อยู่ในผักบุ้งช่วยให้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์สลายตัว
กลายมาเป็นแก๊สออกซิเจนกับน้ำ
แก๊สออกซิเจนที่ออกมานี้จะทำปฏิกิริยากับเชื้อเพลิงที่อยู่ในไม้
ทำให้ไฟติดขึ้นมายังไงล่ะ
ส่วนสารเคมีที่อยู่ในขวดใบนี้
แท้จริงแล้วคือผงฟูและน้ำส้มสายชู
ซึ่งเมื่อเจ้าผงฟูตัวนี้สลายตัวไป จะปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมา
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ออกมาจึงเข้าไปแย่งพื้นที่ของแก๊สออกซิเจน
ทำให้ไฟค่อยๆดับลงเนื่องจากไม่มีออกซิเจนเป็นเชื้อเพลิงนั่นเอง
โอ้โห อย่างนี้ต้องกดไลค์ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าเจ้าหน้าที่ได้นำหลักการสลายตัวของผงฟูนี้ไปใช้ในการดับไฟป่า
ส่วนการจุดไฟโดยใช้ออกซิเจนก็ถูกนำไปใช้ในการเผาไหม้เชื้อเพลิงต่างๆ
เช่น การเผาไหม้ในเครื่องยนต์ การจุดดอกไม้ไฟและการปรุงอาหาร
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะมีสารบางชนิดที่ทำให้ไฟติดและดับได้ด้วย
เรื่องแค่นี้ทำได้ไม่ยากหรอก
ใช่แล้วพวกเราคือ
นักคิดตัวนี้พร้อมพิชิตนวัตกรรมใหม่
กินอิ่มแล้วได้เวลาพักผ่อนแล้วสิ
ได้เวลาพักผ่อนแล้วสิ
เดี๋ยวและจานพวกนี้ล่ะจะทิ้งไว้อย่างนี้หรอ
อ้าวอย่างนั้นก็ต้องล้างจานกันก่อน
ดีเลยแล้วน้ำยาล้างจานล่ะอยู่ไหน
นี่ไงล่ะน้ำยาล้างจาน
ขจัดคราบสกปรกได้หมดเลย
ว่าแต่ทำไมต้องใช้น้ำยาล้างจานใช้น้ำเปล่าล้างจานไม่ได้หรอ
นั่นสิทำไมต้องเป็นน้ำยาล้างจานด้วยนะ
และท่านผู้ชมสงสัยไหมล่ะคะ
สงสัยไหมคะ
สงสัยไหมคะ
สงสัยไหมคะ เราว่าเพราะในน้ำยาล้างจานนี้มีฤทธิ์กัดกร่อนแน่เลย
ไม่จริงไม่จริงที่น้ำยาล้างจานสามารถดูดคราบสกปรกออกมาได้นั้น เป็นเพราะสารที่มีสภาพเหมือนกันต่างหาก
ใช่จากที่ไหนล่ะ ไม่ว่าจะใช้น้ำยาล้างจานหรือน้ำเปล่าก็ล้างคราบสกปรกได้เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าคุณสงสัย วิทยาศาสตร์จะพาไปพิสูจน์
เอางี้งั้นเรามาทดลองกันเลยว่าระหว่างน้ำยาล้างจาน
กับน้ำเปล่า
อะไรจะดูดคราบสกปรกได้มากกว่ากัน
วิธีการก็แค่นำขวดพลาสติกมาตัดด้านท้ายออก
จากนั้นก็นำผ้าที่เปื้อนคราบสกปรกนี้ปิดทับลงไป
แบบนี้
จากนั้นก็ทดลองเป่าลมเข้าไปดู
งั้นจะมัวรออะไรอยู่ล่ะเชิญอาสาสมัครสองท่านขึ้นมาร่วมทดลองกับเราเลย
มีใครอยากเล่นฟองสบู่บ้างไหมคะ ขออาสาสมัครหน่อยค่ะ ขออาสาสมัครอีกคนนึงค่ะ
อ่ะมา ครับชื่ออะไรครับ แล้วอีกคนหนึ่งชื่ออะไรครับ
วันนี้เราจะให้อิงนะคะ เป่าลมในขวดที่จุ่มด้วยน้ำยาล้างจาน
และจะให้เกดนะคะ เป่าลมในขวดที่จุ่มด้วยน้ำเปล่าค่ะ อันนี้นะคะ ลองสังเกตดูดีๆนะคะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เป่าด้านหน้าเลยค่ะ เป่าเลยนะคะ
เป่าเลยค่ะเป่าเลยค่ะ
สังเกตดูดีๆนะคะ
เรื่อยๆครับ
เป่าเลยค่ะ
ยาวมากเลยนะครับ
โอ้โห ขวดที่จุ่มด้วยน้ำยาล้างจานฟองออกมาเงามายาวเหมือนงูเลย หรือที่เรียกว่า Bubble Snake
ขอเสียงปรบมือให้อาสาสมัครของเราทั้งสองท่านด้วยค่ะ
มานี่ครับ
ท่านผู้ชมเห็นไหมล่ะคะว่าขวดที่จุ่มด้วยน้ำยาล้างจานสามารถดึงดูดคราบสกปรกออกมาได้
แต่ขวดที่จุ่มในน้ำเปล่าไม่สามารถทำได้
แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงล่ะ
วิทยาศาสตร์มีคำตอบ
เมื่อเรานำน้ำยาล้างจานมาเจอกับคราบสกปรก
น้ำยาล้างจานทำให้สิ่งสกปรกหลุดออกจากภาชนะ และรวมตัวเป็นอิมัลชันอยู่ในน้ำหรือฟอง
เนื่องจากในโมเลกุลของน้ำยาล้างจานประกอบไปด้วยส่วนที่มีขั้วและส่วนที่ไม่มีขั้วยังไงล่ะคะ
และส่วนที่มีขั้วจะจับกับโมเลกุลของน้ำ
และส่วนที่ไม่มีขั้วจะจับกับสิ่งสกปรกเพื่อดึงให้หลุดออกมา
ดังนั้นเมื่อเราใช้น้ำยาล้างจาน
จึงได้จานที่สะอาดหมดจดยังไงล่ะ
และการที่น้ำไม่สามารถล้างคราบสกปรกออกมาได้หมดนั้น
ก็เพราะว่าในโมเลกุลของน้ำประกอบไปด้วยส่วนที่มีขั้วเพียงอย่างเดียวยังไงล่ะคะ
เมื่อน้ำมาเจอกับคราบสกปรกซึ่งประกอบด้วยส่วนที่ไม่มีขั้ว
น้ำจึงไม่สามารถล้างคราบสกปรกออกมาได้เหมือนน้ำยาล้างจานยังไงล่ะ
โอ้โห อย่างนี้ต้องกดไลค์
หลักการนี้เป็นหลักการเดียวกันที่ใช้กับสบู่และผงซักฟอก
ทำให้สบู่และผงซักฟอกสามารถทำความสะอาดร่างกายของเราและเสื้อผ้าของเราได้ยังไงล่ะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าให้การล้างจานจะทำให้เราได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้
ใช่แล้วเพราะพวกเราคือนักคิดตัวนี้พร้อมพิชิตนวัตกรรมใหม่ เห็นไหมล่ะคะว่ายังมีเรื่องสนุกอีกมากรอให้เราได้ค้นหากัน
ขอแค่เรามี
S Suspect ช่างคิดช่างสงสัย
C Creative มีความสร้างสรรค์
I invent ประดิษฐ์คิดค้น
E Experiment ทดลองค้นหาความจริง
N Note จดบันทึกอยู่เสมอ
C confident กล้าคิดกล้าแสดงออก
และ E Ethic มีคุณธรรมจริยธรรม
รวมกันเป็นศาสตร์วิทยาศาสตร์ยังไงล่ะ วิทยาศาสตร์คือเรื่องง่ายๆที่อยู่รอบๆตัวเรา
ให้ทุกคำตอบที่เราสงสัย
ประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆให้เราใช้อย่างเหลือเฟือ
และรู้จักใช้อย่างรู้คุณค่า
รับรองได้เลยว่าเด็กไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
เรามาช่วยกันทันโลก
ทันวิทย์
จุดประกายความคิด
สู่อาเซียน
แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า
สวัสดีค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยปรบมือนะคะ น่ารักสดใสนะวัยเด็กพี่ขอหมวกได้ไหมคะลูก เดี๋ยวไปใช้งานต่อไป ค่ะ